ครับก็กราบสวัสดี FC ตอนเช้าวันเสาร์ที่ 10เด้อครับ <coughs> เสียงบ่ดีปานใดครับ เป็นบ่สบายครับ <coughs> เฮ็ดหวยยามใดนี่ ผมสิบ่สบายทุกเทื่อครับ เวลาผมเฮ็ดหวยมันก็บ่รู้สาเหตุอิหยังครับ หลังจากเวลาเฮ็ดหวยยามใดนี่สิมีอาการออกเป็นเมื่อยๆเด้อครับ บ่สบายครับ มันเป็นนำเลขบ่เข้าก็รึจั่งใดก็บ่รู้ <laughs> ครับก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ครับขอโทษขออภัย FC ผมก็ตั้งใจเฮ็ดให้จนสุดความสามารถของผมคือกันล่ะครับ ครับก็มาตรวจการบ้านไปเบิ่งนำกันเด้อครับรอบนี้ ตรวจการบ้านหวยลาวพัฒนาเด้อครับ ว่าอาจารย์ใดแด่เข้าแล้วก็สิต่องวดให้พร้อมเด้อครับ หลังจากตรวจการบ้านแล้วเซียนนาดีก็จะลงหวยลาวต่ออีกเด้อครับ ครับ ของเซียนนาดีก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเลขวิ่งก็บ่เข้า <coughs> เสียดายอยู่บ่สามารถเฮ็ดให้พี่ให้น้องเราได้เงิน ตัวเลขมันเพิ่นไปออกอยู่คู่ทางหน้าซะครับ เลข8228คันมันออกอยู่คู่ทางหลัง FC เราก็สิอุ่นหนาฝาคั่งทุกคนอยู่ดอกติคันมันออกมาอยู่ทางหลังครับ <coughs> เบิ่งอย่างหนึ่งคือจั่งเขาเฮ็ดลบของเลขของเซียนนาดีนี่ครับ เบิ่งจั่งหนึ่งก็ได้ ผมซ้อมเบิ่งมาสองงวดแล้ว ถ้าคันดังแด่เพิ่นไปออกอยู่คู่อื่น รู้สึกว่าอยากดังครับเลข <coughs> ครับก็มาเบิ่งสำนักต่อไปนะครับ บ่เข้าเด้อครับของเซียนนาดี ครับก็มาตามต่อเซียนหนองคายเด้อครับ เซียนหนองคายเลขออก65 69ครับ65นี่เป็นเลขล่าง569นี่เป็นเลขบนครับ เลขสามตัว ผลปรากฏว่าเซียนหนองคายนี่เข้าตัวตรงเลยนะครับ เข้าตัวตรงครับเซียนหนองคายส่วนของพ่อแต้มก็บ่เข้าครับ ของพ่อแต้มก็บ่เข้าแต่ว่าไปเข้าของเซียนหนองคายเด้อครับเด้อจังว่า FC ท่านที่ใดที่ติดตามระหว่าง 2-3 สำนักนี่ก็มีโอกาสลุ้นนะครับ มีโอกาสเลยเขาลุ้นได้เขาวิ่นไปนะครับ <coughs> ครับก็มาตามต่อของ พ่อแหล่ครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่เด้อครับเด้อ ครับ ลาวพัฒนาของพ่อแหล่นี่ก็ เข้าตัวตรงนะครับ ของพ่อแหล่ก็เลข6คู่คือกัน รอบนี้ของพ่อแหล่มาแรงนะครับ เข้าตัวตรงครับ <coughs> FC ท่านใดที่เบิ่งหรือเอาเลขของพ่อแหล่ไปเสี่ยงก็สิ มีโชคมีหมานไปนำกันครับกัน บัดนี้ FC เพิ่นมาจ้องแตะเลข ของเซียนนาดีครับโพดมันก็เลย ผิดพลาดไปครับ เฮาก็คอยเบิ่งไปทุกคลิปทุกนี้เด้อครับบ่แม่นว่าสิเบิ่งแต่เลขของเซียนนาดีเฮาก็ มาเทียบใส่กันเบิ่งครับ ก็มีโอกาส ครับมาเบิ่งของ เซียนป่าตาลครับบัดนี้ ครับ ของเซียนป่าตาล ก็เข้านะครับเข้าตัวกลับก็ถือว่าแม่นยำครับของเซียนป่าตาล ครับ ออกตัวกลับก็ถือว่าเพิ่นให้แม่นอยู่เด้อครับเด้อติดตาม ไปเบิ่งในทีมงานนี้นะครับระหว่าง เซียนป่าตาล พ่อแหล่แล้วก็ เซียนหนองคาย แล้วก็พ่อแต้มแล้วก็เซียนนาดีนี่หา สำนักนี่ เอามา คัดลอกใส่กันนี่ มันผันไป คัดลอกไปคนละอย่างซะครับเพราะว่า สิพากันเน้นเอาตัวใดมาชนกัน ก็เลยผิดพลาดไปนะครับตามที่จริงเลขมันมีอยู่ในนั่นอยู่แล้ว มันบ่แม่นคู่เด่นก็ได้บ่ได้จับมาลงรอบสรุปรอบสุดท้ายก็ถือว่าพลาดไปครับ ครับก็ ครับขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยครับเด้อสำหรับ เลขลาว เมื่อคืนนี่ มา ตรวจการบ้านยามมื้อเช้านี่ครับก็บ่เข้า ครับเฮาก็มาตามต่อเลขลาวพัฒนารอบต่อไปเด้อครับของเซียนนาดีครับ ครับก็ <coughs> ต่องวดของลาวพัฒนาเด้อครับ <coughs> ของเซียนนาดีเดี๋ยวผมเขียนไปนำคุยไปนำครับ <coughs> มันเขียนแล้วกล้องส่องลงมันก็บ่ถนัดนำก็เขียนไปบรรยายไปเดี๋ยวจั่งค่อยสิให้เบิ่งรอบเดียวเด้อครับ เพราะว่าผมก็ต้อง เบิ่งตัวเลขของผมไปนำครับเพราะว่า ต้องละเอียดพร้อมเด้อครับเด้อ เราก็ต้องละเอียดเราอาภัมครับการตัวเลขของเราเราก็ ครับ ลาวพัฒนา เลขวิ่งหาเลขวิ่งก่อนครับ ลาวพัฒนา วิ่งที่7กับ8ครับ วิ่งที่7กับ8วิ่ง 7กับ8ครับ โอ้ย เป็นหวัดครับพี่น้อง <coughs> บ่สบายเลยครับ เสียงแหบ วิ่งที่7กับ8รอบนี้ ก็ เป็นรอบที่ อาจจะมีเบิ่นนะครับสำหรับผมเฮ็ดออกมามันได้เบิ่นอยู่3คู่ครับ จับคู่75 75จับคู่75 75 85 85 86 86 76 76แล้วก็55 เลขรอบนี้ตัวเด่นเลยเด้อครับผมเฮ็ดลงให้4คู่ครับ แต่ว่าสุดตัวกันนี่ มันเป็นเบิ้ลนะครับเลขสุดตัวกันเป็นเบิ้ล รอบนี้เฮ็ดออกมาได้แค่นี้ครับ กระซับลงหลายกว่าเก่าครับแล้วมันแล้วแต่ รอบแต่จังหวะมันนะครับนี่ ของรอบนี้ก็ ครับเฮ็ดมาก็ได้อยู่แค่นี้ครับ เราระวังเบิ้ลสุดระวังเบิ้ลนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ครับ <coughs> ครับ <coughs> ระวังเบิ้ล โอ้ยบ่สำบายพี่น้องเลย เรียกว่าถือก็บ่สบายพร้อม <coughs> ระวังเบิ้ล55กับ66ให้ระวังเลขตัวเก่านะครับ65เด้อ65นี่ให้ระวังครับมันอาจจะกลับขึ้นมาออกอีกได้ครับ เดี๋ยวผมจะลงเส้นนี้แล้วให้มันเป็นเลข65ให้ระวัง ครับ ครับก็มีอยู่แค่นี้ครับสำหรับ หวยลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับเด้อ รอบนี้65นี่ มันอาจจะมาอีกเด้อครับมันอาจจะมาอีกแต่ว่าให้ระวังไว้ครับ เล่นเบาๆก็ได้ตัวนี้ ขันมาเบิ้ลก็คือ55กับ66เด้อครับ ถ้ามาเบิ้ลก็คือ55กับ66 ครับ เขียนแล้วเดี๋ยวผมจะให้แคปหน้าจอไว้เลยครับ <coughs> บ่สบายนำคำนวณเลขต่อครับเมื่อคืนเพราะว่ามันก็หลังจากเลข ลาวพัฒนาออกแล้วผมก็ เอาต่อเลยครับศูนย์แห้งศูนย์ใส่เลขคันผมศูนย์ใส่แต่ก็ย่ำใดมันก็ คือจังเข้าอยู่ครับ แต่ว่า FC เฮาก็เบิ่งไปเป็นแนวทางครับก็ มีสติในการ ซื้อการเสี่ยงนะครับเด้อสำหรับ ตัวเลขมันเข้าได้หลุดได้ครับบ่แม่นว่าสิ แม่นยำตลอดเด้อครับเด้อ ครับก็สำหรับลาวพัฒนารอบวันที่12มิถุนายนเด้อครับเด้อวันจันทร์ที่12มิถุนายน2566ลาวพัฒนาก็วิ่งที่7กับ8เด้อครับเด้อของเซียนนาดี จับคู่ให้ก็คือ75 85 86ครับ76ขีดเส้นใต้สีแดงเป็นตัวเด่นเลยครับ4คู่หนึ่งครับ เด่นสุดๆเลยครับบ่วงกลม แล้วก็65นี่ เป็นตัวอันตรายครับตัวอันตราย FC ก็ซื้อไว้นำ แล้วก็ระวังเบิ่นคือ55กับ66ครับ ครับก็เซียนนาดีก็ เสนอแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาสำหรับหวยลาวพัฒนาก็ โอ้ยตั้งใจเฮ็ดให้มันก็บ่เข้าเนาะครับเฮาก็เดี๋ยวโตนกันอยู่ผมก็ คิดหลาย คิดนำ FC บ่แม่นหยังดอกบ่ได้คิดนั่นดอกคิดนำ FC คิดนำเจ้าของบ่เท่าใด เดี๋ยวตน FC นี่นะ บ่ มีโชคบ่มีหยังถือว่าพลาดก็ รอบนี้ก็เอาไปสู่ต่อเด้อครับก็ ให้เบิ่งไปเป็นแนวทาง <coughs> โอ้ยเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเว้าเสียงแหบแห้งครับเสียงอาจพี่น้องอาจสิบ่ได้ยินนะครับเสียง ครับก็คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่าน มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังปรารถนาเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับบัดนี้ ครับ ครับสวัสดีครับบัดนี้แคปหน้าจอแล้ว ก็ ครับลาพี่น้องเฮาแล้วครับ ครับสวัสดีครับ